เวลา 14:02 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายอัมพรพินาสาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการนำคณะผู้บริหารกลุ่มโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยจำนวน 10 แห่งเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยและกราบบังคมทูลรายงานการดำเนินงานของกลุ่มโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัย โอกาสนี้คณะผู้บริหารและครูที่จะเกษียณอายุราชการในวันที่ 30 กันยายน 2565 เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบถวายบังคมลาและรับพระราชทานเข็มที่ระลึกประดับอักษรพระนามาภิไธยสธ.เวลา 14:22 น.เสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารสิรินธรานุสรณ์ 60 พรรษาสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทยทรงเป็นประธานการประชุมสภาสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทยครั้งที่ 41 ในการนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้นางเฉลิมขวัญนิวาสวงศ์และครอบครัวเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนโครงการก่อสร้างอาคารเรียนรวมและหอพัก จากนั้นทรงเป็นประธานการประชุมมีระเบียบวาระพิจารณาอาทิการสรุปผลการประเมินการปฏิบัติหน้าที่ของอธิการบดีปีที่ 4 ของการดำรงตำแหน่ง การประเมินตนเองของสภาสถาบัน ร่างแผนปฏิบัติการสถาบันปีงบประมาณ 2566 มีประเด็นมุ่งเน้น 4 เรื่อง คือการผลิตพยาบาลเป็นนักปฏิบัติเชิงรุก หลักสูตรพยาบาลศาสตร์มหาบัณฑิตที่มีความโดดเด่นด้านการดูแลผู้ประสบสาธารณภัย ความเป็นเลิศด้านการพยาบาลผู้สูงอายุ ด้วยผลงานวิจัย นวัตกรรม และงานบริการวิชาการที่ประชาชน ชุมชน สังคมได้รับประโยชน์ และระบบกายภาพของสถาบันมีความปลอดภัย เวลา 10:48 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาเสด็จแทนพระองค์ไปยังหอประชุมมหาวชิราลงกรณ์มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครจังหวัดสกลนคร พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเลยประจำปีการศึกษา 2560 ถึง 2562 ในระดับปริญญาเอก ปริญญาโท และปริญญาตรี ทั้งภาคเช้าและภาคบ่ายรวม 2,711 คน มหาวิทยาลัยราชภัฏเลยพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะการเรียนรู้สู่ศตวรรษที่ 21 มีความรู้ความสามารถทางวิชาการ ทักษะทางสังคม และมีความสามารถในการสื่อสารภาษาอังกฤษ บริการวิชาการแก่ชุมชนท้องถิ่น มีการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมฐานราก หลังการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ด้วยเศรษฐกิจการพัฒนาที่ยั่งยืน ให้แก่เกษตรกรและชุมชน จัดการเรียนการสอนที่ตอบสนองอุตสาหกรรมเป้าหมายของประเทศอาทิ หลักสูตรวิศวกรรมไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ หลักสูตรการท่องเที่ยวและโรงแรม หลักสูตรการตลาดดิจิทัล รวมทั้งพัฒนาหลักสูตรระยะสั้น ร่วมกับหน่วยงานดำเนินโครงการศูนย์นวัตกรรม เพื่อแก้ไขปัญหาและสร้างความเข้มแข็งให้แก่ท้องถิ่น